กด Subscribe กดไลค์กดแชร์บ่าวลุปลองแลจะพาเพื่อนๆไปลอง เอ้ย สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับบ่าวลุปลองแลนะครับมากับHINO 210เสยผมนิดนึงโอ้โหผมยุ่ง <laughs> นะครับ ก็มา ตักตอนะครับ XCMG ของบรรลุก็เริ่มตักกันแล้วนะครับ จะบอกว่านะครับทางเข้ามานะครับลำบากมากเพราะเราจะต้องผ่านสวนยางและมันเหลือแค่นิดเดียวนะครับเมื่อกี้บรรลุเข้ามาโอ้โห กับต้นยางนะครับระหว่างต้นยางเข้ามาค่อนข้างจะยากครับเพื่อนๆนะแล้วก็มาอยู่ในแปลงคาดว่านะครับคาดว่าคงจะใช้เวลาประมาณ3เที่ยวนะครับเป็นสวนยางที่ ลูกค้าเขามาทำการล้มยางไว้แล้วนะครับแล้วก็ทีมงานดีกว่าไม่ใช่ลูกค้านะครับเขาล้มยางไว้แล้วแล้วก็ ไม่ได้เอาตอออกไปนะครับปรากฏว่า ทีมงานอีกคนหนึ่งนะครับเขามีรถที่เป็น240ซึ่งมันจะมีความกว้างมากกว่าของบ่าวลุปนะก็เลยเข้าแปลงไม่ได้นะครับบ่าวลุปก็เลยบอกว่าเอ้ยได้ไม่เป็นไรนะครับช่วยเหลือกันแล้วก็เมื่อวานก็พา XCMG เข้ามาก่อนแล้วนะแล้วก็นี่ นะตอนนี้ก็ 9:30 น.นะครับ คิดว่าไม่รู้จะได้กี่เที่ยวนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันเราไปตักตอกันก่อน นี่ครับเนื่องจากรถใหม่นะครับเราจะไม่ยัด นะครับ เอาตักสบายๆนะครับ วางง่ายๆตักสบายๆนะครับ เราจะไม่ยัดนะครับแต่อาจจะบรรทุก สูงหน่อยนึงโอ้โห เพราะเรากลัวกระบะเราฉีก <laughs> รถใหม่ต้องทำใจนะครับ ไหนๆก็ออกมาสายนี้แล้วนะครับเพื่อนๆ ช่วงไหนไม่มีงานไม้เราก็จะ ใส่ฝาท้ายนะครับ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือฝาท้ายใส่ไม่เข้านะ <laughs> นี่โยนก่อนนะครับเอาดินออก มา แรงๆก็เสียงล้อจะเอ็ดอัดเอ็ดอัดหน่อยนะครับ นี่ มันก่อนข้างฉีกไปแล้วนะครับ ขอรูปทำการ เชื่อมเรียบร้อย โอเคตากไว้วันหนึ่ง พอเริ่มแห้งนะครับก็ เราก็นี่นะครับ อย่างนี้ มันก็จะเอาดินออกง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปถึง โรงงานนะครับ เขาก็จะทำการ สะบัดดินอีกรอบหนึ่งนะครับ เรียบร้อยเฮ้ย นี่ ตรงท้ายเราจะวางไว้เพื่อให้ เราเรียกว่าอะไร ให้รากมันอยู่ข้างในนะครับ ให้ปลายมันอยู่ข้างนอกนะครับให้มันหนีบกัน มาดูเพื่อนๆตุ้ม <laughs> เคาะดินออกนะครับ นี่นี่นี่ ดินแห้งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปโรงงานกันนะครับเราก็จะได้เห็นว่า เราจะบรรทุกแบบรวมๆนะครับได้กี่กิโลได้กี่ตันนะครับ เสร็จแล้ว หลังจากเขาสะบัดดินออกนะครับ น้ำหนักสุทธิเราจะเหลือกี่ตันนะครับ ยังไม่เคยชั่งรถเปล่านะครับ ยังไม่เคยลองชั่งว่ารถเปล่าเนี่ยมันกี่กิโลรวมในหัว <laughs> ป๊อป มาแล้ว เมื่อก่อนไปเจอพี่คนหนึ่งนะครับเพื่อนๆแล้วปรากฏว่าแกบอกว่าคลิปสั้นไปนะครับบางทีเปิดดูคลิปเพลินๆจบแล้วนะครับ พอรู้ก็กลัวมันจะยาวไปนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อ เพราะมันไม่มีอะไรมากนะครับ มันเหมือนเดิมนะครับนี่เราตักตอก็ตักแบบนี้นะครับ แต่ตอนขึ้นรถเนี่ยมันก็มีรายละเอียดอยู่นะครับ ว่าท้ายรถเนี่ยเขาจะทำการหันตอออกข้างนอกนะครับ แล้วก็เอารากไว้ข้างใน ส่วนกลางๆไม่ซีเรียสนะครับไม่ซีเรียส ไม่ได้พามีดมาด้วยสิครับ เพราะว่าตอที่มันเกะกะจะต้องใช้มีดสับออกนะครับ อย่างนั้นแล้วครับ เพื่อนๆนึกออกไหมครับว่าตอนเล็กๆเนี่ยเราเคยเล่นเกมไอ้ที่มันเป็นมาเป็นแท่งเป็นแท่งมาหลายแบบแล้วก็ลงมาต่อกันนะครับ งานนี้ก็คล้ายๆกันนะครับฝีมือในหัวเนี่ยจะขึ้นอยู่กับการจัดเรียงนะครับว่าสามารถจัดเรียงได้ปริมาณมากแค่ไหนนะครับโดยที่เราจะไม่ยัดนะครับ เราไม่อยากยัดนะครับ ใจไม่ดี นี่ครับอ้าวขึ้นรถนี่ฮะ จัดตอลงไปเรียงครับเพื่อนๆ นี่ ต้องจัดเรียงให้ดีนะครับเพื่อให้ได้น้ำหนักเยอะที่สุดไม่งั้นเราจะเสียเวลานะครับ แต่โชคดีว่าแรงนี้นะครับเพื่อนๆ กับโรงงานเนี่ยห่างกันประมาณสัก2-3 กิโลได้มั้งครับใกล้นิดเดียวนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เพราะฉะนั้นวิ่งสบายๆไม่ต้องยัด แต่ถ้าไกลๆหน่อยเราต้องควร ยัดให้มันแน่นไม่งั้นเราจะวิ่งเปลืองค่าน้ำมันนะครับ ยิ่งยุคน้ำมันแพงๆแบบนี้ด้วยแล้ว <laughs> อยากจะประหยัดน้ำมันครับ แต่ เอารถใหม่ไว้ก่อนนะครับ ไม่ขาดทุนก็โอเค นะครับนี่ นะครับเพื่อนๆ ดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูกันนะครับ เห็นไหมครับ ตอที่อยู่ท้ายๆเนี่ยจะต้องวางไว้หันตอออกข้างนอกนะครับ มันจะได้น้ำหนักเยอะ ต้องแม่นนะเพื่อนๆต้องแม่น นะไม่แม่นนี่ นี่อย่างนี้ครับ นี่เล็งแล้ว เป็นไงครับใจหายไหมครับ <laughs> กลัวนะครับกลัวโดนขวาท้ายนะครับ แต่พอถึงโรงงานเราไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า ฝีมือของ รถขุดที่โรงงานเนี่ยเขาจะเป็นอย่างไรนี่ เห็นไหมครับเอ้พอดี แจม กองนี้ใกล้หมดแล้วครับ ไปดู นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้แหละครับ คาดว่าถ้า หลวมๆน่าจะได้3 เที่ยวเลยมั้งครับ อย่างมากสุดนะครับ โน่น เห็นไหมครับ อย่างมากสุดคงประมาณ3 เที่ยวนะครับ3 เที่ยว ตรงนู้นน่าจะได้หนึ่งเที่ยวนะครับ หรือไม่แน่อาจจะสองนะครับ โอ้ คิดว่าสองเที่ยวได้นะครับ ดูกองนู้นก็ไม่เยอะมากนะครับ คงจะได้กองนู้นกับตรงนั้นหนึ่งเที่ยว เดี๋ยวมาเก็บตรงนี้ดูนะครับ ว่าจะได้หมดหรือเปล่า เนาะ อ่ะใกล้หมดแล้ว เดี๋ยวบ่าวลุปถอยรถมา มาหากองตรงนี้นะครับ เหลือสองสามตอแล้วนะครับ ไปเปิดโค้ดไว้แล้วนะครับ ที่โรงงานนะเพื่อนๆ แต่ยังไม่ได้ให้ไอ เขาเรียกว่าอะไร บัตร เอกสารนะครับ เลขที่บัญชีนะฮะยังไม่ได้ให้โรงงาน วันนี้ก็เตรียมมาแล้วจะพาไปยื่นโรงงานนะครับ ไป รถไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราตามไป